สวัสดีค่ะ ฉันนางมายุรีเรียนหัตถกรรม นักศึกษาสาขาวิชาการปกครองส่วนท้องถิ่น เลขที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาสอบถามความคิดเห็นของหัวหน้าสำนักงานปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลคมบาง เกี่ยวกับการนำนวัตกรรมใหม่ๆ มาใช้ในการบริหารจัดการ การปฏิบัติงานขององค์การบริหารส่วนตำบลคมบางค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นจะขอแนะนำให้รู้จักกับหัวหน้าสำนักงานปลัดคือคุณประจักษ์โชติคม ตำแหน่งหัวหน้าสำนักงานปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลคมบางค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ขออนุญาตเรียกว่าหัวหน้านะคะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ หัวหน้าคะอยากทราบว่าในหน่วยงานองค์การบริหารส่วนตำบลคมบางเนี้ยได้มีการนำนวัตกรรมอะไรมาใช้ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในการปฏิบัติงานบ้างคะ
อืมแต่เดิมนะครับปัญหาของอบตคมบางเนี่ยมันก็จะมี ปัญหาเรื่องการกำจัดขยะมูลฝอย นะครับโดยเฉพาะในเขต ชุมชนนะฮะที่มีการ ค้าขายมี คนนำสินค้ามาค้าขายแลกเปลี่ยนกันใน ในตลาดนะครับมันทำให้มี ปัญหาขยะมูลฝอยมากขึ้นและแต่เดิมเราก็ไม่มีการจัดเก็บนะครับคนขายก็ บางคนก็ทิ้งเปอะปะไม่ได้ ใส่ใจนะฮะขายของเสร็จก็เก็บลุก ขึ้นไปเลยทิ้งขยะไว้ให้เป็นปัญหาของชุมชน นะครับ นี้ต่อมา ต่อมานะครับ คน มันก็ได้อบตก็ได้รับการร้องเรียน จากชาวบ้านนะครับ
ค่ะ
อบตก็แก้ไขปัญหาในขั้นแรกเราไม่มี รถขยะนะฮะเราก็ได้ไป ทำหนังสือไปขอความร่วมมือกับอบตหนองบัว นะครับให้เข้ามาช่วยดำเนินการจัดเก็บขยะ นะครับและต่อมา เราก็ ซื้อรถขยะขนาด หนึ่งตันนะครับหนึ่งคันเพื่อดำเนินการจัดเก็บขยะในพื้นที่ครับ
ค่ะ ค่ะ ไม่ทราบว่ามีปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงานอย่างไรบ้างคะ
ครับหลังจากเราได้จัดเก็บขยะแล้วทีนี้เราก็มีปัญหาเรื่องที่ทิ้ง เราเราไม่มีพื้นที่ที่จะ ที่จะสร้างที่กำจัดขยะเป็นของตัวเองนะครับเราก็ได้ ไปทำ เอ็ม โอ ยู กับเทศบาลเมืองจันทบุรีโดย โดยเสียค่าใช้จ่ายให้กับเทศบาลเมืองจันทบุรี ตันละสามร้อยยี่สิบบาท ครับผม
หลังจากนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างคะ
ก็หลังจากที่อบตเข้าไปดำเนินการ จัดเก็บขยะในพื้นที่ นะครับก็ ปัญหาการร้องเรียนจากขยะก็หายไป นะครับ ชุมชนก็สะอาดเป็นเรียบร้อย เรียบร้อยขึ้น
ค่ะ
ชาวบ้านก็พอใจนะครับ
ค่ะ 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 ท่านผู้ชมได้ทราบถึงการนำนวัตกรรมมาใช้ในการบริหารจัดการของการบริหารส่วนตำบลคมบางแล้วนะคะ ค่ะ เป็นการช่วยแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้ประชาชนในพื้นที่ตำบลคมบางค่ะ เกี่ยวกับการจัดการขยะมูลฝอยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณพี่ประจักษ์มากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ที่ได้มาให้ความรู้ กับ ดิฉันนักศึกษาสาขาวิชาการปกครองท้องถิ่นค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ